ลูกเราแบบเจ็ดขวบแล้วบอกว่าเป็นคนพิการ ร้องไห้เนอะกับสามีกลับไปเศร้าที่บ้าน คิดว่าประมาณ สี่ห้าชั่วโมง แล้วหยุดเศร้าแล้วก็บอกแฟนว่า ไม่เศร้าละ เราต้องทำทุกอย่าง ให้ลูกอ่ะ ก้าวข้ามผ่านตรงจุดนี้
สำหรับเรื่องราวของเราในวันนี้นะคะเป็นเรื่องราวที่เรียกว่าเป็นพลังครอบครัวค่ะซึ่งจากที่ได้ฟังไปเมื่อสักครู่นี้นะคะก็จะเห็นว่าพลังครอบครัวเนี่ยมีความสำคัญมากๆค่ะเป็นเรื่องราวของครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะคะที่มีลูกค่ะเป็นเด็กออทิสติกหรือว่าเด็กพิเศษค่ะในวันที่เริ่มสังเกตว่าน้องมีความผิดปกตินะคะก็คือพาน้องไปหาคุณหมอแล้วคุณหมอก็บอกว่าน้องเนี่ยเป็นเด็กพิการนะคุณแม่จะทำบัตรพิการไหมในวันนั้นครอบครัวเองนะคะคุณพ่อคุณแม่ได้รู้ก็ตกใจเหมือนกันก็เศร้าเหมือนกันแต่ไม่เศร้านานนะคะรวบรวมกำลังทั้งหมดค่ะของครอบครัวนะคะเพื่อที่จะ support น้องให้ดีที่สุดค่ะ
คืออเล็กน่ะเริ่มต้นคือเขาชอบเล่านิทาน ด้วยความที่กบเป็นคนชอบเล่านิทาน แล้วกบทำงานอีเวนต์กับงาน พี อาร์ เพราะฉะนั้นเวลากลับดึกๆจะไม่มีคนเล่านิทานให้เจ้าเอิญฟัง พอคราวนี้การเล่านิทานของเราก็เหมือนเดิมกับที่ทุกๆคนเคยได้ยินค่ะ หมาป่า ลูกแกะ หมูสามตัวก็เล่าอยู่เท่านี้ค่ะ จนเอิญก็ไม่ได้สนุก แต่คราวนี้อเล็กเขาฟังเขาก็ฟังพร้อมกับเอิญ คราวนี้เขามีจินตนาการอยู่ในหัว เขาเลยเล่าเรื่องแบบ ที่เราไม่สามารถคาดเดาได้ จนเอิญเขาเลยติดใจ เขาเลยบอกคุณแม่ไม่ต้องเล่าแล้ว จะให้พี่อเล็กเล่า เสร็จสองคนนี้ก็เลยแอบไปเขียนนิยายในจอยลดา ไปเขียนเป็นเรื่องเป็นราว แม่ก็ไม่รู้ รู้ก็ต่อเมื่อเขามีรายได้ เขาต้องมาเปิดบัญชี เขาต้องมาขอบัตรประชาชนจากแม่ เราถึงได้รู้ เขียนเสร็จมันจะต้องมีภาพเปิดอะค่ะ คุณหมอน้องนง อเล็กวาดรูปไม่ค่อยเก่ง ก็เลยให้เอิญวาด พอเอิญวาดก็ไม่ถูกใจ ไม่ถูกใจอเล็กเนาะ เพราะจินตนาการของเขาไม่ใช่ภาพนี้ เอิญก็เลยพูดว่าพี่อเล็กต้องวาดเองแล้วแหละ เล็กก็เลยวาดเอง ว่าแล้วก็ขอขอบคุณโควิดค่ะ คราวนี้โควิดมันก็เลยทำให้พวกเราอะอยู่ที่บ้าน เล็กก็เลยหัดวาดเองในหน้าคอม ศึกษาเองทุกอย่าง แล้วก็จนมาถึงวันนี้ค่ะ คืออยากจะว่า เด็กออทิสติกถ้าถาม คุณพ่อคุณแม่หรือคนที่มีประสบการณ์มีญาติสิ่งเหล่านี้กบมองว่าเด็กออทิสติกเนาะมีสิ่งสำคัญสิ่งหนึ่งที่พวกเราไม่มี นั่นคือความตั้งใจ ความแน่วแน่ ถ้าเขาอยากทำอะไร เขาจะโฟกัสอยู่ตรงนั้นเลยค่ะ เขาจะไม่ไปไหนเลย อันนี้คือคือสิ่งสำคัญจากประสบการณ์ตรงของกบนะ เพราะฉะนั้นก็เลยว่าในหัวของเขามีอะไรมากมาย เพราะฉะนั้นงานออกมาก็เลยมีอะไรมากมายอย่างที่เห็น รวมถึงตัวอักษร เขาวาดรูปเสร็จ เขาจะมีตัวอักษรกำกับอยู่ข้างรูป คนเป็นแม่ก็บอกว่ามันไม่สวยเลยอ่ะ ตัวอะไรก็ไม่รู้ เอาออกไปเถอะ เขาก็เลยบอกว่าแม่นี่มันเป็น อักษรในโลกของผมนะ แม่ก็เลยว่างั้นถ้าถ้าอยากให้แม่รู้อ่ะช่วยบอกหน่อยว่าแต่ละอักษรมันคืออะไร เขาก็เลยคิดอักษรตั้งแต่ A ถึง Z มาเลยค่ะ ในวันนั้น เพราะนั้นเราก็จะเห็นตัวอักษรโลกของเขา แล้วเขาว่าในตัวอักษรในโลกของเขาอ่ะเป็นตัวอักษรที่สวยงาม แล้วก็เป็นการพูดคุยอย่างมีความสุข
สำหรับน้องอเล็กนะคะ ถือว่าเป็นศิลปินเด็กพิเศษที่ค้นพบตัวเองจากงานศิลปะนะคะ เริ่มต้นจากการเขียนนิยายวาดภาพนะคะ จนล่าสุดเองน้องก็มีผลงานศิลปะที่หลากหลายมากๆค่ะ ล่าสุดก็มีการพัฒนานะคะนำลายเส้นจากจินตนาการของน้องเนี่ยแหละ มาต่อยอดนะคะ สร้างสรรค์เป็นผลงาน แล้วก็พัฒนาออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ค่ะ ซึ่งน้องก็ไม่ได้ทำคนเดียวนะคะ ก็มีเหล่าบรรดาน้องๆที่เป็นออทิสติกด้วยนะคะ หลากหลายคนเลยจำนวน เจ็ด คนด้วยกัน มาร่วมจัดแสดงผลงานที่แปลงร่างจากลายเส้นแล้วก็งานศิลปะสร้างสรรค์นี่แหละค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถใช้งานได้จริง อย่างภาพที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นผลงานของน้องๆ จากการสนับสนุนของผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่ให้โอกาสน้องๆ มากๆเลยนะคะ ทั้ง ArtStory by Autistic Thai ซึ่งต่อยอดจากคลาสศิลปะบำบัดของมูลนิธิ Autistic Thai ซึ่งก็ใช้ศาสตร์ของศิลปะเข้ามาพัฒนาศักยภาพ แล้วก็สร้างอาชีพให้กับเด็กๆออทิสติกค่ะ เพื่อให้พวกเขานะคะได้เรียนรู้ทักษะการใช้ชีวิตที่จำเป็นในสังคม รวมไปถึงผู้ใหญ่ใจดีอย่างธนาคารออมสิน โรงพยาบาลบี
เลยอะ
เอ็ม เอช เอช
ลูกเราแบบเจ็ด
Indobic Rapid Pad นะคะแล้วก็
ขวบแล้วบอกว่า
Duckham Energy ที่ให้การสนับสนุนผลงานของน้องๆ พัฒนามาเป็นผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายเลยล่ะค่ะ นอกจากการสนับสนุนของครอบครัวที่ถือว่าเป็นพลังที่สำคัญในการขับเคลื่อนแล้วก็ผลักดันน้องอเล็กนะคะ ให้พัฒนาศักยภาพของตัวเองแล้ว เหล่าผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลายนะคะ ก็ถือว่าเป็นเสาหลักสำคัญมากๆเลยนะคะ ที่ให้โอกาสน้องค่ะ ได้พัฒนาศักยภาพของตัวเองนะคะ สามารถทำให้น้องนี่แหละ เชื่อมโยงผลงานศิลปะนะคะ สามารถนำมาสร้างอาชีพสร้างรายได้ได้ค่ะ